สวัสดีค่ะ แนนโนนะคะ ฝากตัวด้วยนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยแนนโนอาจจะไม่เคยมีอยู่ หรืออาจจะไม่เคยหายไปก็ได้นะคะ แนนโนอาจจะยุ่งทุกวัน แต่ไม่ได้ถูกนำมาออกอากาศก็ได้ อืม ครั้งนี้แนนโนแค่อยากรู้ว่า มนุษย์จะทำอะไรแสนสนุกอีก โรงเรียนไหนที่มีข่าวเฉา มีเรื่องราวเฉาโช มีกลิ่นที่น่าสนใจ แนนโนแค่ไปสมัครเป็นเด็กใหม่แค่นั้นเอง ความรัก ความรักคืออะไรเหรอคะ อะไรที่ ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น แล้วก็ทำให้ น้ำไหลลงมาจากตาเหรอคะ แนนโนคิดว่าสุดท้ายแล้ว เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ในวันหนึ่งเด็กทุกคนก็ต้องเรียนรู้อยู่ดี มันควรถูกสอนและถูกอธิบายให้เกิดความเข้าใจมากที่สุด ไม่ใช่การบอกว่าเป็นเรื่องที่ห้ามพูดถึงหรือปิดบัง และต้องปล่อยให้เด็กๆไปหาความรู้ผิดๆกันเอาเอง แต่ถ้าแนนโนไม่ตัดผม แนนโนจะโง่ลงไหมคะ แนนโนก็ไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ว่าทำไมคนเราชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นกันจัง ไม่ว่าเขาแต่งตัวยังไง เกิดมาเป็นแบบไหน ก็ไม่เห็นจะเป็นเรื่องของเราเลยนี่คะ แนนโนมองว่าในวันที่พวกคุณเคยเป็นรุ่นน้องมาก่อน พวกคุณเคยไม่ชอบอะไรแบบนี้ และถ้าเราไม่ชอบอะไร ทำไมต้องส่งต่อมันให้คนอื่นๆด้วยคะ ไม่มีที่ไหนปลอดภัย ทั้งๆที่จริงๆแล้ว ทุกที่ควรจะปลอดภัยค่ะ แนนโนไม่เห็นเข้าใจเรื่องนี้เลยค่ะ แนนโนรู้แค่ว่ากรรมเท่ากับผลของการกระทำ และไม่ว่าคุณจะเป็นใคร จะรวย จะจน จะเป็นเด็ก เป็นผู้ใหญ่ เป็นนักเรียน หรือเป็นคุณครู ไม่มีใครหนีกฎแห่งกรรมพ้นค่ะ ทำอะไรก็ทำนะคะ แต่กรรมอะ ตามมาแน่ แล้วบางทีกรรมก็กลับมาอย่างสร้างสรรค์ หรือถ้าคุณโชคดี กรรมอาจจะกลับมาพร้อมหน้าม้า ชุดนักเรียน และก็เสียงหัวเราะก็ได้ ครั้งเนี้ย ทุกอย่างจะสาแก่ใจมากขึ้นค่ะ